ก่อนที่เมืองไฟสว่างใสจะเกิดขึ้น ก่อนที่มนุษย์จะรู้จักเทคโนโลยีสมัยใหม่ มียุคสมัยโบราณเมื่อบรรพบุรุษของเรา โฮโม ฮาบิลิส รุ่นแรก ก้าวเดินอย่างระมัดระวังบนทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ ที่นั่น ท่ามกลางธรรมชาติอันดิบเถื่อน พวกเขาเริ่มต้นการเดินทางแห่งการเอาชีวิตรอดที่เต็มไปด้วยความท้าทาย เรียนรู้การล่าสัตว์ การเก็บของป่า การสร้างเครื่องมือ และการสร้างชุมชน เรื่องราวในวันนี้จะพาเราย้อนกลับไปยังช่วงเวลานั้น เพื่อสัมผัสชีวิต ความปรารถนา และความมุ่งมั่นอันยิ่งใหญ่ของบรรพบุรุษมนุษย์ ในเส้นทางแห่งการค้นหาชีวิตและการเติบโต เช้า วันใหม่เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง บนทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ แสงแดดยามเช้าส่องสว่างอย่างอ่อนโยนไปทั่วทุกหนแห่ง สายลมแรกของวันพัดพาเอากลิ่นหญ้าป่ามาด้วย สร้างความรู้สึกสดชื่นและมีชีวิตชีวาให้กับบรรยากาศ โฮโม ฮาบิลิส บรรพบุรุษผู้กล้าหาญของมนุษยชาติ ออกจากที่พักอย่างเงียบๆเริ่มต้นวันใหม่บนเส้นทางค้นหาอาหาร ทันใดนั้น โฮโม ฮาบิลิส ก็พบขนนกเส้นหนึ่งกำลังปลิวไสไปตามลมข้างต้นไม้ใหญ่ใกล้ๆ เขาเดินเข้าไปใกล้โคนต้นไม้ แล้วเงยหน้าขึ้นไปมอง ก็พบรังนกอยู่บนที่สูง ซึ่งมีไข่อันล้ำค่าวางอยู่อย่างสงบ เขาสังเกตอย่างตั้งใจเมื่อเห็นแม่นก เพิ่งออกจากรังไปหาอาหาร ทิ้งรังไข่ไว้ โดยไม่มีใครดูแล ทันทีนั้น โฮโม ฮาบิลิส บรรพบุรุษของเรา ก็ตัดสินใจปีนขึ้นไปบนต้นไม้ ใช้โอกาสอันหายากนี้ เมื่อปีนไปถึงรังนก เขาก็ดีใจมากที่มีไข่อร่อยๆมากมาย ซึ่งเป็นแหล่งอาหารอันล้ำค่าสำหรับบรรพบุรุษมนุษย์ในช่วงเวลาที่ขาดแคลน เขาไม่ลังเลที่จะหยิบไข่มาหนึ่งฟองแล้วกินทันที สัมผัสได้ถึงรสชาติมันเยิ้มที่กระจายไปทั่วปาก เติมพลังงานให้กับร่างกายที่เหนื่อยล้า ขณะที่กิน เขาก็นึกถึงมื้อต่อไป จึงเก็บไข่อีกฟองไว้ เพราะบรรพบุรุษมนุษย์รู้วิธีเตรียมพร้อมสำหรับวันที่ยากลำบากข้างหน้าเสมอ อุ้มไข่ไว้ เขาก็เริ่มปีนลงจากต้นไม้ หัวใจเต็มไปด้วยความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่บรรพบุรุษมนุษย์เคยรู้สึกเมื่อพบอาหาร ขณะที่กำลังดีใจ ทันใดนั้นก็มีเสียงนกร้องก้องไปทั่วท้องฟ้า เป็นเสียงเตือนภัยที่เต็มไปด้วยความโกรธของแม่นก ที่เพิ่งพบว่ารังถูกบุกรุก โฮโมฮาบิลิส บรรพบุรุษโบราณของเรา รีบวิ่งเข้าไปในป่าใกล้ๆอย่างรวดเร็ว หวังจะพ้นจากสายตาของนก อย่างไรก็ตาม แม่นกไม่ยอมแพ้ ยังคงบินไล่ตามมาข้างหลัง ด้วยความมุ่งมั่นที่จะปกป้องรังของมันจากมือของบรรพบุรุษมนุษย์ โฮโมฮาบิลิสเลื้อยผ่านชายป่า คลานผ่านพุ่มหญ้าสูงเพื่อหลบหนี สัมผัสได้ถึงจังหวะการเต้นของหัวใจที่รัวเร็ว และลมหายใจที่หอบถี่ของตัวเอง คิดว่ารอดแล้ว เขากำลังจะก้าวออกจากป่า ทันใดนั้น แม่นกก็พุ่งลงมาโจมตีอย่างดุเดือด กรงเล็บอันแหลมคมกวาดผ่านอากาศ การไล่ล่าเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เขาวิ่งและหลบหนีการโจมตีของแม่นก สัมผัสได้ถึงอันตราย ที่คอยคุกคามบรรพบุรุษมนุษย์ในทุกย่างก้าวของการเอาชีวิตรอด เขาวิ่งฝ่าป่าไปจนถึงลำธารทันใดนั้น แม่นกก็ใช้กรงเล็บจับเขาไว้แน่น ยกเขาขึ้นไปในอากาศ ใบหน้าของเขาในตอนนี้เต็มไปด้วยความกลัว และความกังวล ขณะที่แม่นกบินผ่านเมฆสีขาว พาบรรพบุรุษโฮโมฮาบิลิสออกห่างจากพื้นดินที่คุ้นเคย แม่นกยังคงบินผ่านป่าทึบ แล้วข้ามบึงที่เต็มไปด้วยจระเข้เบื้องล่าง ซึ่งมีฟันแหลมคมอ้าปากรออยู่ ทันใดนั้น จระเข้หลายตัวก็พุ่งตัวขึ้นจากน้ำ พยายามงับโฮโมฮาบิลิสแต่ไม่สำเร็จ ทิ้งรอยคลื่นสีขาวไว้เบื้องหลัง การบินยิ่งไกลออกไปเรื่อยๆ ลมพัดแรง เขาก็ได้แต่หลับตาอดทน สัมผัสได้ถึงความเล็กจ้อย ของบรรพบุรุษมนุษย์ต่อหน้าธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ เมื่อใกล้ถึงชายหาด ทันใดนั้น แม่นกก็ปล่อยกรงเล็บ ปล่อยให้เขาร่วงลงไป ทิ้งความเงียบงันไว้ระหว่างฟ้ากับทะเล ด้วยความตื่นตระหนก โฮโมฮาบิลิสก็ตกลงไปในทะเลและหมดสติไป น้ำเค็มที่เย็นยะเยือกปกคลุมร่างกายของบรรพบุรุษมนุษย์ เมื่อฟื้นขึ้นมา ใบหน้าของเขายังคงมีร่องรอยของความกลัวและความสับสน ดวงตาเบิกกว้างมองไปยังท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ โชคดีที่คลื่นซัดเขาขึ้นฝั่งทลายอย่างปลอดภัย ซึ่งเป็นที่ที่บรรพบุรุษมนุษย์สามารถเดินทางเอาชีวิตรอดต่อไปได้ เขาลุกขึ้นนั่ง ใบหน้าสับสนมองไปรอบๆ ยังไม่เชื่อในสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น สัมผัสได้ถึงความเปราะบางของชีวิต บรรยากาศเงียบสงบ มีเพียงเสียงคลื่นซัดกระทบโขดหิน และโฮโมฮาบิลิส บรรพบุรุษของเรา ก็เริ่มคิดถึงการเดินทางครั้งใหม่ในดินแดนที่ไม่คุ้นเคยแห่งนี้ บรรพบุรุษมนุษย์ไม่เพียงแต่ต้องเผชิญกับอันตรายจากธรรมชาติเท่านั้น แต่ยังต้องเอาชนะความกลัวในตัวเองด้วย เขาสังเกตชายหาดอย่างเงียบๆ ที่ซึ่งปูตัวเล็กๆ คลานผ่าน ทิ้งรอยเท้าไว้บนทรายที่เปียกชื้น โฮโมฮาบิลิสรู้ดีว่า เพื่อความอยู่รอด พวกเขาต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะอยู่บนทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ หรือริมทะเลที่ไม่คุ้นเคย เช้าวันใหม่เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งบนทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ แสงแดดยามเช้าส่องสว่างอย่างอ่อนโยนไปทั่วทุกหนแห่ง มนุษย์โฮโม ฮาบิลิสทั้ง3คน บรรพบุรุษผู้กล้าหาญของมนุษยชาติออกจากที่พักอย่างเงียบๆ เริ่มต้นวันใหม่บนเส้นทางค้นหาอาหาร ท่ามกลางธรรมชาติป่าเถื่อน พวกเขาเดินอย่างระมัดระวังบนพื้นดิน ทุกก้าวที่ย่างเหยียบเหมือนรอยเท้าของบรรพบุรุษที่เดินทางเอาชีวิตรอดมาเป็นเวลาหลายล้านปี ที่ไกลออกไป งูตัวหนึ่งก็ออกจากที่ซ่อนของมัน เริ่มออกหาอาหารของตัวเอง ด้วยการเคลื่อนไหวที่ช้าแต่มั่นคง งูเลื้อยผ่านพุ่มหญ้าเตี้ย ดวงตาของมันเป็นประกายเมื่อพบเป้าหมายข้างหน้า ทันใดนั้น นกยูงตัวหนึ่งก็ปรากฏตัวข้างรังไข่ของมัน ขนหลากสีของมันสะท้อนแสงแดดยามเช้า คอยาวดูสง่างามและดวงตาที่คอยระวังภัยอยู่เสมอ นกยูงยืนอยู่ข้างรังไข่ กลายเป็นเป้าหมายที่งูกำลังจับตามอง ในขณะนั้น ขนนกยูงเส้นหนึ่งค่อยๆหลุดออกจากตัว ลอยและลิ้วไปตามสายลมยามเช้า พลิ้วไหวอย่างไร้ทิศทาง ขนนกยูงเส้นนั้นลอยผ่านพุ่มหญ้า หมุนวนในอากาศก่อนจะตกลงใกล้ที่ที่มนุษย์โฮโมฮาบิลิสทั้ง3คนกำลังเดินอยู่ บรรพบุรุษของเราหยุดยืนและมองดูขนนกสวยแปลกตาด้วยความสนใจ โดยไม่รู้เลยว่าการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดกำลังจะเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา การต่อสู้เริ่มต้นขึ้น เมื่อเจ้างูค่อยๆเลื้อยเข้าไปใกล้รังไข่ ท่วงท่าของมันทั้งเงียบงันและเย็นชา ลำตัวขดเป็นวงเตรียมพร้อมโจมตีแบบสายฟ้าแลบ แต่นกยูงก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆที่จะเสียไข่อันมีค่า มันพองขน กางปีกกว้าง ส่งเสียงร้องดัง เพื่อเตือนภัยและพร้อมเผชิญหน้ากับนักล่าตัวร้าย ทั้งสองปะทะกันอย่างดุเดือด เสียงปีกกระพืออย่างรุนแรงของนกยูง ผสมกับเสียงขู่ของงู หญ้ากระจายลอยฟุ้งไปทั่ว จากระยะไกล มนุษย์โฮโม ฮาบิลิสทั้งสาม บรรพบุรุษผู้ฉลาดและกล้าหาญ สังเกตเห็นการต่อสู้อันดุเดือดนี้ พวกเขารีบวิ่งตรงไปยังรังไข่ด้วยความตั้งใจจะช่วยนกยูงให้พ้นอันตราย หัวใจของพวกเขาเต้นแรง ทุกก้าวคือความพยายามเอาชนะความกลัว มุ่งหน้าสู่ชีวิตที่กำลังตกอยู่ในอันตราย เมื่อเข้าใกล้ พวกเขาเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาด วนไปด้านหลังงูในจังหวะที่งูกำลังเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ คนหนึ่งรีบคว้าหัวงูไว้แน่นด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมด อีกสองคนช่วยกัน คนหนึ่งใช้กำปั้นทุบหัวงูซ้ำๆ อีกคนพยายามผลักลำตัวงูให้ห่างจากรังไข่ งูดิ้นรนสุดแรง แต่ต่อหน้าความร่วมมือและความมุ่งมั่นของมนุษย์โฮโมฮาบิลิส มันก็เริ่มอ่อนแรง ในที่สุด งูรู้ว่าตัวเองสู้ไม่ได้จึงยอมแพ้ เลื้อยหนีเข้าไปในพุ่มหญ้าพร้อมเสียงใบไม้ไหว บรรยากาศตึงเครียดค่อยๆสงบลง นกยูงยังยืนปกป้องรังไข่ ดวงตายังระวังภัย แต่แววตากลับอ่อนโยนลง คล้ายส่งคำขอบคุณให้กับมนุษย์โฮโม ฮาบิลิสทั้งสาม วีรบุรุษผู้เงียบงันแห่งรุ่งอรุณวันนั้น บนทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ เรื่องราวแห่งความกล้าหาญ ความสามัคคี และปัญญาของบรรพบุรุษมนุษย์ ยังคงถูกเล่าขาน รุ่นแล้วรุ่นเล่า ไม่หยุดยั้งมุ่งสู่อนาคต คุณสัมผัสได้ถึงความภาคภูมิใจและจิตวิญญาณแห่งความสามัคคีของบรรพบุรุษมนุษย์ในเรื่องราวนี้ไหม